เจ้าหน้าที่ตรวจสอบโกดังประทีปซีเมนต์บล็อกอำเภอประโคนชัย พบข้าวสารหายกว่า เจ็ดพัน กระสอบ จาก สองหมื่นหนึ่งพัน กระสอบ ที่โกดัง ห้า เอ อำเภอนางรอง มีข้าวเสื่อมสภาพมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโกดังข้าวของบริษัท พี พี แอนด์ พี ที่วังน้อย พบข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเม็ดสีดำและสีเหลือง หักท่อนปลอมปนนับร้อยกระสอบ คนร้ายงัดตู้รับบริจาควัดเหมืองแดง กวาดเงินสดที่พุทธศาสนิกชนถวายเป็นค่าใช้จ่ายจัดทำเทียนพรรษา และรถขบวนแห่เกลี้ยงตู้ สามหมื่น บาท เจ้าอาวาสเปิดกล้องวงจรปิด เห็นรูปประพันธ์แต่รูปหน้าไม่ชัดเจน พยายามยกตู้บริจาคหลบกล้องช่วงเวลา สามนาฬิกา ตำรวจรวบสองคนร้ายจับเจ้าของร้านไปรษณีย์มัดมือเท้าขังหลังบ้านขโมยรถกระบะหลบหนีเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมได้แล้ว สารภาพขายรถไป สองแสนเก้าหมื่น บาท นำเงินมาแบ่งกัน เจ้าหน้าที่ยึดของกลางได้ครบทุกรายการ
สนับสนุนโดย คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม ตราดิวเบอร์รี่